ค่ะและผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม ได้แก่ คุณธิดาคุณธิรัตน์ค่ะ นะคะขออนุญาตนะคะถ้าเกิดว่าอ่านชื่อผิดไปนะคะรถหมายเลขห้าสิบหกค่ะ นะคะรถหมายเลขห้าสิบหกนะคะ
นึกบังอยู่อ่ะ
ค่ะแล้วก็
ลืม
รางวัลต่อไปนะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะนะคะได้แก่
ลืมไป ลืมไปไปบังกล้องเฉยเลย
คุณพิษณุพงศ์ค่ะรถหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ มาแล้วนะคะ มาถึงนะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะท่านวันชัยลาภวิไลวันก่อนค่ะเป็นผู้มอบรางวัลให้เราด้วยนะคะ ค่ะผู้ได้รับนะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ได้แก่ รถหมายเลขสามสิบห้าค่ะ หมายเลขสามสิบห้าค่ะ
เนี่ยฮะ เยี่ยมจริงๆ จัดไป
ค่ะแล้วก็มาถึงนะคะสำหรับรางวัลประเภทบุคคลนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ได้แก่ รู้ไหมคะใครได้ใครอยากได้บ้างคะ ด้านนู้นยกมือเลยใช่ไหมคะอ่าสองท่านกันเลยค่ะค่ะผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่คุณพจนาค่ะ รถหมายเลขสิบหกค่ะ
สุดยอดแล้วเนี่ยโอ้โห
ผู้ที่ได้รับรางวัลถ้วยผู้วีนะคะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับคุณแมทธิวค่ะรถหมายเลขสิบสองค่ะ ค่ะก็ไม่ไม่มีอะไรต้องลุ้นไงคะอันนี้คือฉัน ค่ะและผู้ที่ได้รับรางวัลขวัญใจแรลลี่นะคะ
โอเค
ได้แก่ คุณตุ๊หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ นะคะเรียกว่าคุณตุ๊นะคะต้องเป็นผู้ที่แบบว่าร่วมกิจกรรมของเราได้สนุกสนานกันมากๆเลย
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน ดอทคอม